สวัสดีค่ะ มาทำผักกาดดองกันค่ะ บ้านเขาก็มีนะคะ ผักกาดดองของเยอรมัน เขาจะออกเป็นเปรี้ยว เค็ม หวาน แต่บ่นัวค่ะ เริ่มจากบักแตงกวาดอง มีหยังอีก ผักกาดขาวดอง ผักกาด เอ่อ สีม่วงดอง แบบนี้ก็มีค่ะ แต่มันจะออกเป็นแบบหวาน เค็ม เปรี้ยวไปแบบนั้นค่ะ จะบ่นัวคือบ้านเรานะคะ ถ้าอยากกินแบบนัวๆก็ต้องเฮ็ดเอง <laughs> ไปจ้า แกะออกมาล้าง แล้วก็แช่ไว้จักประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ แล้วก็ต้มข้าวค่ะ บางคนก็ใช้เป็นน้ำข้าว เป็นแบบน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ แต่แม่หวันอยากกินแบบ สูตรเร่งด่วนคือมื้อเดียวก็สามารถกินได้ เลยใช้เป็นน้ำข้าวต้มค่ะ เวลาซดน้ำท้องจะได้บ่ยึงเนาะ หลังจากที่เฮ็ดสะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาคั้นค่ะ เนื่องจากผักกาดมันบ่ขมนะคะ เราก็บ่เลยได้ อ่า คั้นเอาน้ำออก ได้กะละมังมาอันหนึ่ง เราก็ใส่เกลือคั้นไป เกลือสองช้อนโต๊ะนะคะ เรามาใส่ถ้วยน้อยๆไว้ก่อน เวลาหยิบจะได้สะดวก คั้นไปแล้วก็ใส่เกลือไปค่ะ สุดท้ายแล้วตอนสุดท้ายเราถึงจะมาใส่น้ำตาล ชูรส แล้วก็รสดีจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ขยุมๆให้เข้ากัน จากนั้นค่อยไปใส่ถุง ที่แม่วันใส่เป็นดองในถุงไว้ก็คือมันจะแกะกินง่ายแล้วก็บ่ขวางพื้นที่นะคะ เรามีพื้นที่ในการเก็บ แล้วแต่เราจะมีภาชนะอันใดเก็บ ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ตอนนี้สามารถชิมได้เลยนะคะ ถุงที่แม่หวานเฮ็ด พอฟิลิกก็กินนะคะ เห็นเมียกินก็กินนำ มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อลำไส้พู้นเดะ เฮ็ดให้ถ่ายง่าย ระบบย่อยอาหารก็ดี ไปจ้า จากนั้นเราก็เติมข้าวเนาะจ้ะ ตามที่เห็นเป็นข้าวต้ม น้ำข้าวต้มนี่ก็พอให้ข้าวสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ บ่ต้องต้มเละปานใดนี่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ใส่หลายนะคะ ใส่พอน้ำขลุกขลิกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เขาเป็นส้มนะคะ เป็นผักส้มขึ้นมานี่เขาจะมีน้ำเพิ่มขึ้น ทิ้งไว้มื้อเดียวนะคะ คืนเดียวมันจะออกรสชาติแบบมันๆนะคะ ยังบ่เปรี้ยว มันจะออกเค็มๆหวานๆ แล้วก็นัวๆ มื้อสองมื้อสามนี่ก็กำลังแซ่บเลย ไปจ้า พอเป็นหลังจากสามมื้อแล้ว อันนี้เรามาทิ้งไว้ตามเครื่องทำความร้อนนะคะ มันจะเป็นเร็ว จากนั้นเราค่อยไปใส่ในตู้เย็นไป